สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเนาะก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเข้ามาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมและชมคลิปเกมนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมโอเคผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของกิจกรรมนะครับสุ่มสิบครั้งกันก่อนนะครับสุ่มสิบครั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นคิวของซุยคุนนะครับผมซุยคุนเนี่ยมันจะได้ตอนเราเติมเงินครั้งแรกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมเงินครั้งแรกหรือสายฟรีเนี่ยนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้ซุยคุนเนี่ยมี ability แช่แข็งค่อนข้างดีแล้วก็มีเขาเรียกว่าทำลาย skill ได้ด้วยนะครับผม ก็มาสุ่มนะครับผมแล้วก็รางวัลใช้เพชรเนี่ยนะครับจะเป็นอ่านี่ครับหินดาวหางนะครับเอาไว้ใช้อ่า รับ อ่าเขาเรียกว่าหินดาวปรารถนาได้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับมันจะเป็นกล่องอ่าความสัมพันธ์ ธาตุขั้นห้าแบบสุ่มนะครับทั้งหมดเก้าสิบกล่องนะฮะแล้วก็มีบัตร อี เอ็กซ์ พี นะครับระดับปกติกับระดับสูงผลไม้แล้วก็อ่าถุงเงินนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการใช้เพชรนะครับถึง สามหมื่น เพชรนะครับผมนี่คุณจะได้รับในส่วนของบัตรจับระดับสูงถึงสองร้อยใบเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะได้บัตรจับจริงๆนะฮะเอาไว้จับเทพจับอะไรก็สามารถลงทุนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า กิจกรรมในส่วนตรงนี้นะครับมันไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะในการ ที่ใช้เพชรแล้วจะได้พวก ในส่วนของตั๋ว บัตรจับระดับสูงนั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับเราไปดูกันในส่วนของกิจกรรมอื่นนะครับผมก็มาเริ่มกันที่วงล้อนะครับอ่ะวงล้อนะครับเรคอซ่าไดนาแม็กนะครับก็มาแล้วนะครับผมอ่าเมื่อรอบก่อนเนี่ยจะเป็นอ่าวงล้ออ่าสติกเกอร์นะครับ เรคอซ่ามาเตอร์นะครับรอบนี้เป็นไดแม็กนะก็เติมเงินแล้วก็มาหมุนวงล้อซะนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับในส่วนของเติมเงินเรื่องรางวัลเนี่ยจะมีเริ่มต้นที่อ่าหกร้อยเพชรนะครับรางวัล A เนี่ยจะเป็นอ่าหีบประดับนะครับผม แล้วก็รางวัล B เนี่ยจะเป็นอ่า เงินโบราณกับทองโบราณนะครับที่เอาไว้ใช้ปลดดาวพัฒนาเนาะ ในส่วนของ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันแหละนะครับ ก็จะเป็นไอเทมชิ้นเดียวกันแต่ว่ามีจำนวนที่มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ สองพัน เพชรด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับถัดไปนะฮะก็เป็นกองทุนนะครับกองทุนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับร่าง master ของดาร์โอนะครับมาดาร์โอมานะครับ ก็ หกพันสองร้อยห้าสิบเนาะได้มาสิบเศษนะครับผม ถัดไปหีบเซอร์ไพรส์นะครับหีบเซอร์ไพรส์เนี่ยสามวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะเป็นหีบเซอร์ไพรส์เติมเงินรับโปเกมอนนะก็จะมีลิงไฟแล้วก็จะมี เหมือนจะเป็นไอ หนูม่วงๆอะไรสักอย่างอ่ะมีอยู่สอง สองสีล่างกลางวันกลางคืนเนาะ วันถัดไปมันจะมีขึ้นมาจะมันจะเปลี่ยนนะอย่างลิงไฟจะมีแค่วันนี้นะครับผม อ่าจริงๆแล้วนะครับไอตัวลิงไฟตัวนี้มันก็จะมีเศษแรกนะอยู่ในใน อ่าตรงนี้นะครับ ในชิป เนี่ยอันนี้เป็นลิงไฟร่างนี้เลยนะครับใช้เศษพันหกก็แลกได้เช่นกัน ถัดไปนะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นสมบัติโชคดีนะครับในส่วนของสมบัติโชคดีเนาะมันก็จะให้เราใช้เพชรในการสุ่มนะครับรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็นพวกบัตรแลกของนะครับบัตรพวกนี้ก็จะเอาไว้แลกของในกิจกรรมปฏิหารทีหนึ่งแล้วจะมีพวกหินนะครับที่เอาไว้ฝังเครื่องประดับนะครับผมก็จะมีทั้งหิน speed หิน Def Special Attack เอ ที เค เลือด Special Def นะครับผมก็มีทุกสีเลยแล้วก็มีเศษชิปทั่วไปนะครับแล้วก็ดาวหินดาวหางไบแม็กซ์นะครับ น้ำยานะครับหินทักษะรัดนะครับ ก็มาสุ่มซะนะครับผมกิจกรรมสามวันนะ ก็มีสุ่มฟรีด้วยนะครับผม อ่ะได้หินตรงนี้ไปเอาไปใช้อัปเกรดเครื่องประดับถามว่าอัปเกรดตรงไหนก็อัปเกรดตรงนี้แหละนะอย่าพาไปดูนะครับ ก็ไปที่อ่าเครื่องประดับนะฮะ นี่ครับตรงนี้เลยเห็นไหมฮะนี่ มันคือตรงนี้เลยเอาไว้ฝังนะครับผม โอเคจะทำให้ stat ของประดับมันสูงขึ้นด้วยนะครับ โอเคถัดไปนะฮะกิจกรรมฟื้นฟูทรัพยากรนะครับก็ใช้เพชรมาทำการฟื้นฟูทรัพยากรก็จะเป็นพวกพลังกาย item ต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมาฟื้นฟูพลังกายกันบางทีมันเป็นมีกิจที่เราจะต้องใช้พลังกายเนาะก็มาฟื้นฟูเพิ่มตรงนี้ได้นะครับผม โอเคถัดไปนะครับกิจกรรมปฏิหารนะฮะ โอเคกิจกรรมปฏิหารนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเราเติมเงินใช่ไหม ไอ หีบเซอร์ไพรส์แหละแล้วก็โปเกมอนเนี่ยมาแลกได้หนังสือกราดอนแปดสิบชิ้นเนี่ยวันที่สองจะเป็นปิกาจูนะครับเป็นปิกาจู Detective นะ วันที่สามเนี่ยจะเป็นอ่าคอยคิงร่างสีทองนะครับ ถัดไปนะครับก็ไอใบนะครับ อ่าตัวแรกเนี่ยนะครับก็สามารถมาแลกเป็นอ่าเซตประดับ Thunder ได้นะครับ ตั๋วสามใบเนี่ยนะครับที่เราสุ่มได้จากกิจกรรม ไอสมบัติโชคดีเนี่ยนะฮะ เราใช้แลกของได้นะครับก็คือมาแลกเซต Thunder ได้นะครับเป็นประดับระดับสูงนะเป็นเซต Thunder เนาะ เนี่ยเซต Thunder หมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะเพียบเลยนะครับผม แล้วก็พวกเศษต่างๆแลกใบแม็กบ้างนะครับมาแล้วครับสำหรับในส่วนของอ่ากรอบรูปนะครับแลกใบแม็กกรอบรูปแลกหนังสือกราดอนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคก็มีกรอบรูปอะไรบ้างอะเยอะแยะไปหมดเลยกรอบรูปปีสุนัข ฤดูหนาวนะครับน้ำค้างแข็งแลกเป็นใบแม็กซ์หนึ่งร้อยนะครับ กรอบรูปหรูหรานะครับผม กรอบรูป ละลายนะฮะกรอบรูปอวตารนะครับแลกเป็นใบแม็กซ์หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็กรอบรูปตรงนี้นะครับ เนี่ยฉลองสองปี ฤดูร้อนเย็นก็หนึ่งร้อยใบใบแม็กซ์เหมือนกันเพียบเลยเห็นปะเนี่ยกรอบรูปคริสต์มาสก็หนึ่งร้อยใบแม็กซ์เนาะ นอกจากนี้นะครับอ่าโหเยอะมากนะ ที่เป็นหนึ่งร้อยใบแม็กโอ้โหมี หนึ่งหมื่น ใบแม็กด้วยนะ อ๋อที่เป็นกรอบพวก นาริตมิลาดเอนเต้ผีนะครับเป็นกรอบเฉพาะ อ่ะนอกจากนี้ครับก็มีแลกเป็นอ่าหินด้วยนะครับโอ้นานๆผมจะเห็นนะครับ มันจะเป็นตั๋ว แลกหินนะครับผม อ่ะโอเคตรงนี้มาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนังสือกราดอนนะครับผม ที่เอากรอบรูปมาแลกนะครับที่น้องๆหลายๆคนถามมานะครับก็จะมีพวกกรอบอ่าเมชิโน่นะครับแลกได้สี่ร้อยนะครับกรอบรูปหัวใจแลกได้สี่ร้อยนะฮะ กรอบอ่า อะไรนิมเฟียแลกได้หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะเนี่ยสี่ร้อย สี่ร้อยเห็นปะ กรอบครบรอบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบเอ้ยแล้วกรอบครบรอบห้าปีไปไหนอะ คือกิจกรรมที่เรากดกันมา part รอบที่แล้วอะมันมี กรอบที่มันเป็นกรอบสีทองทองเฉยๆไม่มีรูปภาพอะนั่นคือกรอบห้าปีนะครับอ้าวทำไมเขาไม่เอาลงมาโอ้โห โดนระบบแกงซะแล้วนะฮะทำไมเขาไม่เอากรอบห้าปีมาให้เราแลกล่ะปกติแล้วเนี่ยกรอบที่เรากด part นะครับเลเวลร้อยเนี่ยมันจะมาแลกได้เลยนะในกิจกรรมครั้งถัดไปเนี่ย ก็ง่ายๆเลยนะครับกรอบทางด้านบนเนี่ยนะฮะจะแลกได้ร้อยหกสิบกรอบด้านล่างเนี่ยสำหรับสายเติมจะแลกได้สี่ร้อยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวหมดเลยนะไม่มีนะกรอบครบรอบห้าปีไม่มีนะครับมันคือกรอบนี้ไงเดี๋ยวให้ดูนี่ครับกรอบบั๊กอ่ะที่มันจะเป็นบั๊กเนี่ยเห็นปะเสร็จกรอบนะครับโปรไฟล์ครบรอบห้าปี โอเคเป็นบั๊กปะเนี่ยนะครับผม อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือกิจกรรมในส่วนของอ่าแลกกรอบรูปนะครับแลกพวกอ่าหนังสือกราดอนที่ทุกคนรอคอยเนาะก็มาแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ